เริ่มปฏิบัติผู้บาดเจ็บมีบาดแผลไฟไหม้บริเวณขาซ้ายท่อนล่างกำจัดสิ่งที่อาจทำให้เกิดไฟไหม้ จัดท่าผู้ป่วยยกขาผู้ป่วยให้สูงกว่าระดับศีรษะ เปิดบาดแผล ตรวจสอบบริเวณบาดแผลหากมีสิ่งแปลกปลอมให้นำออก ทำการคลี่ผ้าพันแผลสนามแบบสองหางโดยไม่ให้มือสัมผัสกับส่วนที่เป็นสีขาว นำผ้าพันแผลสนามแบบสองหาง มาพันทับบริเวณบาดแผล พันทับบริเวณส่วนที่เป็นสีขาว พันไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไป ผูกเงื่อนตายเก็บปลายผ้า วางขาผู้ป่วยลงโดยไม่ให้สัมผัสกับพื้นโดยตรง ขอสังเกตผู้ป่วยว่ามีอาการใดๆเป็นอะไรแก่ชีวิตหรือไม่ทำการส่งกลับทางสายแพทย์ เรียบร้อย